สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
โกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง ลองลองฟังเพลงนี้สิโกรธแล้ว แช่แข็งแสงสว่างจงนำทาง
แช่แข็งทุกสิ่ง
ลองฟังเพลงนี้สิ ลองฟังเพลงนี้สิ
นี่คือคำสั่ง
โกรธแล้ว
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง แสงสว่างจงนำทาง ลองฟังเพลงนี้สิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง
เป็นเสียง